เมื่อคืนก็เพิ่งจะ ใช้เวลาถึงดึกดื่นเพื่อเตรียมเอกสาร กับฝ่ายกฎหมายที่จะต่อสู้คดีที่พรรคก้าวไกลถูกกล่าวหาว่ากระทำการล้มล้างการปกครอง จากการเสนอ ร่าง แก้ไข กฎหมายมาตรา 112 นะครับ ซึ่งก็เกี่ยวข้องบ้างนะครับกับหัวข้อในวันนี้ ทีนี้ ด้วยความที่ไม่มีเวลาเท่าไหร่นักผมก็เลยคิดว่า ผมจะเริ่มเล่าเรื่อง ผมจะเริ่มจากการเล่าเรื่องส่วนตัวครับ ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องบ้างไม่เกี่ยวข้องก็กับเหตุการณ์ 6 ตุลา นะครับ ผมนามสกุลตุลาธนนะครับ แต่โดยส่วนตัวแล้ว ผมไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเหตุการณ์เดือนตุลาเลย ตุลาธนเป็นนามสกุลของแม่ผมครับ แล้วผมก็เกิด ในเดือนตุลาคมปี 2521 นั่นก็หลังเหตุการณ์ 6 ตุลามา 2 ปี ตอนผมเป็นนักเรียนชั้นประถม ผมโตมากับแบบเรียน มานี มานะชูใจ ซึ่งกล่อมเกลาให้เรา รักในความเป็นไทย รักสังคมไทยที่ เปรียบเสมือนหมู่บ้านอันน่าอยู่ อุดมสมบูรณ์ มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แสนสงบสุข แล้วก็มีเอกราชอิสรภาพ ภายใต้ร่มพระบรมโพธิสมภาร จนถึงวันนี้ คนไทยจำนวนมาก ก็มีความเข้าใจในสังคมไทย ไม่มากไปกว่าแบบเรียนภาษาไทยในสมัยประถมสักเท่าไหร่นัก ช่วงนั้นผมยังนึกด้วยนะครับว่า นายกรัฐมนตรีเป็นตำแหน่งส่วนตัว ของคนชื่อพลเอกเปรมติลสุรานนท์อยู่หลายปี ก็เป็นความรับรู้ในแบบเด็กประถม ถึงช่วงวัยมัธยมต้น เหตุการณ์ทางการเมืองสำคัญที่ได้รับรู้ นะครับไม่เกี่ยวอะไรกับเหตุการณ์เดือนตุลาเลยนะครับ คืออยู่ดีๆ คนแถวบ้านผมที่จังหวัดสงขลาก็ออกมาโห่ร้องดีใจกันใหญ่เมื่อทหารออกมายึดอำนาจรัฐบาลในปี 2534 ตอนนั้นผมไม่ค่อยเข้าใจหรอกครับว่า รัฐประหารคืออะไร มันดีหรือไม่ดียังไง แต่เท่าที่พอจะจำได้ก็คือว่า คนแถวบ้านเขาดีใจกันบอกว่าทหารออกมากำจัดพวกนักการเมืองโกงได้เสียที แต่พอปีต่อมาเท่านั้นเองครับ หัวหน้าพรรคการเมืองที่เป็นที่นิยม ในแถวบ้านของผมขณะนั้น ก็กลายเป็นขวัญใจประชาชนขึ้นมา เพราะกล้าลุกขึ้นมาอภิปรายในสภาต่อต้านและวิพากษ์วิจารณ์นายกรัฐมนตรีที่มาจากการรัฐประหารอย่างเผ็ดร้อน ผมจำภาพนะครับที่ ดูทีวีกับคุณพ่อ หรือเตี่ยของผมนี่นะครับ ว่าหัวหน้าพรรคท่านนั้นก็ได้อภิปรายในสภา เขาบอกว่าคนกวาดถนน ยังมีเกียรติมากกว่านายก รัฐมนตรีที่เป็นนายพล แต่หลายปีต่อมานะครับ หลังจากผมเรียนจบมหาลัยผมก็ชักงงๆว่าความคิดเรื่องประชาธิปไตยของพรรคการเมืองพรรคนั้นเป็นอย่างไร หลังจากนั้นนะครับในเดือนพฤษภาคม 2535 ตอนนั้นผมอยู่ม.3 ที่โรงเรียนก็มีการนัดหยุดงานเพื่อประท้วง ไม่ใช่นัดหยุดงานนัดหยุดเรียน นะครับเพื่อประท้วงการปราบปรามประชาชนที่ออกมาขับไล่นายกที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง หยุดได้ไม่กี่วันครับเสียดาย นะครับนายกก็ลาออกไปเสียแล้ว หลังจากนั้นนายกที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งก็ยอมลงจากตำแหน่ง ที่หน้าเสาธง ในช่วงนั้นนะครับครูก็มักจะอบรมนักเรียนให้รักประชาธิปไตยอยู่หลายวันเลย นะครับ แต่สักพัก คนไทย ต่างก็ยินปรีดากันอีกครั้ง เมื่อเราได้นายกคนใหม่ ที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง งงไหมครับ เพียงแต่นายกคนนี้ไม่ได้เป็นนายพล เป็นนักธุรกิจ เป็นอดีตนักการทูต ชาวบ้านก็บอกว่าคนคนนี้เป็นคนดีกว่านักการเมืองจากการเลือกตั้ง อีก หลายปีต่อมาผมก็คิดว่าครูผู้ปกครองที่ อบรมประชาธิปไตยเราหน้าเสาธงนะครับ หลังปี 48 ผมก็ค่อนข้างมั่นใจว่า อาจจะกลายเป็นผู้มีส่วนร่วมในการต่อต้านการเลือกตั้งอยู่หลายปีด้วย ก็เป็นความสับสน ในทางการเมืองของสังคมไทย ตลอดชีวิตวัยมัธยมผมนึกไม่ออกจริงๆว่าในหนังสือเรียนหรือในห้องเรียนมีการพูดอะไรถึงเหตุการณ์เดือนตุลา แต่ผมเคย ไปค้นเจอหนังสือเก่าๆเล่มหนึ่ง นะครับที่เตรียมอุดม เป็นหนังสือเหมือนหนังสือรับน้อง ที่นักเรียนทำขึ้นกันเองหลังเหตุการณ์ 14 ตุลา ซึ่งก็มีเนื้อหาพูดถึงประชาธิปไตยพูดถึงอุดมคติของคนหนุ่มสาวและการต่อสู้เพื่อความเป็นธรรมในชีวิตในสังคม ตอนที่ได้อ่านตอนนั้นก็ แค่รู้สึกว่ามันแปลกดี นะครับเป็นหนังสือรับน้องที่แปลกดี ไม่เคยเห็นมาก่อน แล้วก็เป็นสิ่งเดียวที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์เดือนตุลาที่ผมได้รับรู้จากโรงเรียนเตรียมอุดมด้วยความบังเอิญ ผมเพิ่งจะรู้จัก 6 ตุลาจริงๆตอนเข้าเรียนมหาวิทยาลัยปีหนึ่ง นะครับเมื่อพ.ศ. 2539 เพราะที่ลานข้างตึกกิจกรรมที่จุฬาปีนั้นเนี่ยมีการจัดนิทรรศการเล็กๆในวาระ 20 ปี 6 ตุลา แล้วก็ได้มีโอกาส ได้เห็น วิดีโอเหตุการณ์ 6 ตุลา แบบเต็มๆครั้งแรก ผมยังจำได้ว่าเราก็ได้มีโอกาสไปซื้อตั๋วไปดูละครเวทีนะครับ ของกลุ่มพระจันทร์เสี้ยว ซึ่งก็มีเนื้อหาเกี่ยวพันกับเหตุการณ์เดือนตุลา จำได้ว่าตอนนั้น มีการชูคำขวัญ ขอที่เล็กๆให้เราได้ยืน และฝันบ้าง ให้เราได้ยืนหรือให้ฉันได้ยืนนี่แหละผมจำไม่ได้นะครับแต่ประมาณนี้ ว่าขอที่เล็กๆให้ฉันได้ยืนและฝันบ้าง ตอนนั้นผมรู้สึกว่า โอ้โหมันช่างเป็นคำขวัญที่ ช่างเจียมเนื้อเจียมตัวเสียหนี้กระไร ไม่ได้พูดถึงความฝันอันยิ่งใหญ่หรือการต่อสู้เพื่อเปลี่ยนแปลงพลิกฟ้าคว่ำดินอะไรเลยครับ คือตอนนั้นผม ยังไม่ค่อยเข้าใจมากนักว่าทำไม การขอให้มีที่ยืน เล็กๆและฝันบ้าง ในสังคมไทยนั้นมันยิ่งใหญ่ และมีนัยสำคัญอย่างไร นะครับ ภายหลัง ถึงจะเข้าใจว่า สังคมไทยนั้น อนุญาตให้คนไทยมีอุดมการณ์ได้เพียงอุดมการณ์เดียว หากใครคิดเป็นอื่นที่ต่างออกไปจาก อุดมการณ์หลักของชาติ เขาคนนั้นอาจผิดถึงตาย แถมตายโดยที่ไม่ต้องมีใครมารับผิดรับชอบด้วย นี่ก็ยังเป็นโจทย์ใหญ่ ที่ยังตกค้างมาถึงปัจจุบัน เหตุการณ์สำคัญล่าสุดก็คือการสลายการชุมนุมของพี่น้องเสื้อแดงเมื่อปี 53 ครับ ผู้จัดงาน เขาถามว่า แล้วเมื่อไหร่สังคมไทยถึงจะพร้อมสำหรับ เรื่องแหลมคม นะครับ ผม สารภาพว่าผมตอบไม่ได้ แต่ ผมคิดว่าเราสามารถเริ่มต้นได้ ด้วยการยืนยันและผลักดันในหลักการสำคัญอย่างน้อย2เรื่อง เรื่องแรก เราต้องช่วยกัน ทำทุกวิถีทางเพื่อ ยกเลิกวัฒนธรรมลอยนวลพ้นผิด ไม่ใช่เฉพาะเรื่อง6ตุลาแต่เป็นทุกเรื่อง ไม่ว่า เรื่องที่ใครก็ตามที่ถูกเจ้าหน้าที่ปฏิบัติสลายการชุมนุม โดยใช้กำลังเกินกว่าเหตุเป็นอันตรายถึงชีวิตร่างกาย นะครับ ไปจนถึง การ ค้นหาความจริงและ เรียกร้อง นะครับกระบวนการยุติธรรมที่ต้องเอาผิดต่อเจ้าหน้าที่และผู้บริหารประเทศในเหตุการณ์เมษาพฤษภา 53 และเรื่องอื่นๆที่อาจจะเกิดขึ้นอีกในอนาคต เราต้องไม่ยอม นะครับ สอง ก็คือหลักการ เรื่องที่เราคนก็ต้องยอมรับนะครับว่าการแสดงออกทางการเมืองโดยสันติ และการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองของประชาชนนั้น เป็นสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐาน ที่รัฐ ต้องเคารพและคุ้มครอง ไม่ใช่เป็นอาชญากรรม ไม่มีใครควรต้องติดคุก จากการแสดงความคิดเห็น หรือการแสดงออกทางการเมืองโดยสันติ อันนี้เป็นเรื่องที่สองที่ผมคิดว่าเราต้องเริ่มต้นผลักดันและยืนยันในเรื่องนี้ให้ปรากฏเป็นจริงให้ได้ แน่นอนมันคงต้อง ต่อสู้ผลักดันเปลี่ยนแปลงทั้งวัฒนธรรมการเมือง เปลี่ยนแปลงยกเครื่องกฎหมายต่างๆนะครับไปถึงกระบวนการยุติธรรมแต่สิ่งที่เป็นเรื่องเฉพาะหน้าที่ผมอยากจะชวนพวกเรากันมาผลักดันก็คือ การผลักดันให้เกิดการนิรโทษกรรม คดีทางการเมืองที่เกิดขึ้นนับตั้งแต่ปี 2548 จนถึงปัจจุบัน นี่จะเป็นก้าวแรกนะครับที่สำคัญในสถานการณ์ปัจจุบัน ที่จะคืนความยุติธรรมให้กับพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเคยสังกัดความคิดทางการเมืองแบบไหน นะครับ เพื่อยืนยันว่า สิ่งที่พวกเขากระทำไม่ใช่เป็นอาชญากรรม แต่เป็นการกระทำเป็นการแสดงออกทางการเมืองเป็นการแสดงความคิดเห็น ที่เกิดขึ้นเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งทางการเมืองและมีแรงจูงใจทางการเมือง ไม่ควรจะเอาพวกเขาไปติดคุก และประตูบานแรกก็จะเปิดพื้นที่ให้ทุกฝั่งทุกฝ่าย ที่เคยขัดแย้งกันอย่างรุนแรงมีโอกาสที่จะเปิดพื้นที่ปลอดภัย และใช้กระบวนการทางประชาธิปไตยแสวงหาฉันทามติใหม่ของสังคมร่วมกันในอนาคต นะครับ ผู้จัดถามว่าแล้วเราจะปูทางไปสู่ประชาธิปไตยยังไง จริงๆก็ยากมากเหมือนกันที่จะตอบในระยะเวลาสั้นๆนะครับ แต่ผมอยากจะ มองอย่างนี้ครับว่า การเมืองไทยกำลัง เดินทางเข้าสู่บทใหม่ นะครับ จากเดิมในระยะเกือบ 20 ในช่วง 2 ทศวรรษที่ผ่านมา จากเดิมที่ เป็นช่วงเวลาทางการเมืองที่เกิดความขัดแย้งปะทะต่อสู้กัน ระหว่าง ชนชั้นนำทางการเมืองแบบเดิมแบบจารีตที่ไม่ได้มีฐานมาจากการเลือกตั้ง ปะทะต่อสู้ กับชนชั้นนำทางการเมืองใหม่ที่มีขึ้นมามีอำนาจโดยมีฐานความชอบธรรมจากการเลือกตั้ง นะครับ จน ผ่านไป2 ทศวรรษ ความขัดแย้งระหว่างชนชั้นนำทางการเมือง2 กลุ่ม ได้ส่งผลสะเทือน กับประชาชนอย่างกว้างขวาง เกิดเป็นประชาชนที่สังกัดสีเสื้อ หลายสีและขัดแย้งกันนะครับ แต่ท่ามกลาง การต่อสู้ของชนชั้นนำนั้นผมก็เชื่อว่าประชาชนทุกฝ่าย ได้เกิดสำนึกทางการเมืองใหม่ขึ้นมา และ เอาตัวเองเข้าไปเกี่ยวพัน กับการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองและเอาตัวเองเข้าไป เกี่ยวพัน กับระบอบประชาธิปไตยที่ก่อนหน้านี้ ประชาธิปไตยแบบไทยๆพยายามที่จะไม่อนุญาตให้มีการเมืองของประชาชนเข้าไปอยู่ด้วย เป็นการเมืองที่ปะทะขัดแย้งรอมชอมตกลงกันในหมู่ชนชั้นนำเท่านั้น นะครับมาถึงวันนี้ ผมแทบไม่ต้องพูด อธิบายอะไรอีกว่า ชนชั้นนำทางการเมืองสองกลุ่ม ที่เคยปะทะขัดแย้งกัน เขาได้รอมชอมกันแล้ว อย่างน้อยก็ชั่วคราว เราก็เดินเข้าสู่การเมืองบทใหม่ อีกครั้ง คือการเมืองของชนชั้นนำทางการเมืองโดยมีชนชั้นนำทาง เศรษฐกิจทุนใหญ่ๆเป็นพันธมิตร ปะทะต่อสู้กัน กับการเมืองของประชาชน นะครับ ที่ประชาชนก็มีสำนึกใหม่ ที่ชนชั้นนำไม่ว่าจะฝ่ายไหนรู้สึกว่าสำนึกใหม่ของประชาชนนี่เอง เป็นศัตรูหรือเป็นภัยคุกคามที่แท้จริงของพวกเขา ถ้ากล่าวโดยรวบรัดนะครับผม คิดว่า เรากำลังเดินทาง อยู่ในช่วงของการเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่ และน่าตื่นเต้นที่สุด ในรอบหลายทศวรรษของสังคมไทย แน่นอนนะครับ การเปลี่ยนผ่านนั้น เป็นกระบวนการที่ยืดเยื้อ ไม่ใช่การต่อสู้ที่สามารถที่จะแตกหัก กันได้ในครั้งเดียวหรือไม่กี่ครั้ง ไม่มีการต่อสู้ครั้งสุดท้าย มีแต่ต่อสู้ไปเรื่อยๆมีแพ้มีชนะ มีรุกมีถอย มีเพลี่ยงพล้ำ มีโต้กลับ มีความหวัง แต่บางครั้งก็มีโศกนาฏกรรม อย่างไรก็ดีนะครับผมอยากจะให้พวกเรามองโลกอย่างมีความหวัง แต่ต้องเข้าใจ สภาพการทางการเมืองที่ดำรงอยู่ในความเป็นจริง นะครับ สำหรับผม หากเราจะสร้างความเปลี่ยนแปลงได้จริง ต้องมีอย่างน้อย3อย่างในแง่การคิดนะครับ 1. เราต้องเข้าใจแนวโน้มของการเปลี่ยนแปลงใหญ่ให้ได้ 2. ต้องมองให้เห็นความเป็นไปได้ใหม่ๆในการเปลี่ยนแปลง 3. จงเตรียมพร้อม เมื่อห้วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงมาถึง เพื่อทำสิ่งที่ ใครต่อใครบอกว่าเป็นไปไม่ได้ในทางการเมือง ให้กลายเป็นสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ ในที่สุด วันนี้หลายคนอาจจะรู้สึกพ่ายแพ้ หรือท้อแท้ แต่ผมอยากจะบอกว่า ถ้าเรา ลองนึกย้อน กลับไปเมื่อ10ปีที่แล้ว20ปีที่แล้ว หรือพี่ๆที่เป็นคนเดือนตุลาอาจจะลองนึกย้อน ไปสมัยที่ท่านยังเป็นคนหนุ่มสาว ผมคิดว่า เราจะตระหนักว่า สถานการณ์ปัจจุบันเรามาไกลมากแล้ว เพียงแต่ว่าขอให้พวกเรามองเห็นชัยชนะ นะครับมองให้เห็นชัยชนะของตัวเอง อย่ามองเห็นแต่ความพ่ายแพ้ความผิดหวัง และเก็บเกี่ยวชัยชนะนั้นให้ได้ นะครับ สุดท้าย นะครับ เนื่องจากผมไม่มีเวลาเตรียมตัวมากนะผมก็ขี้โกงนะครับจะจบด้วยบทกวีบทหนึ่ง แต่ไม่ใช่บทกวีที่ ผมเป็นคนแต่งเองนะครับยืมเข้ามา มาท่อนหนึ่ง ร้องไห้เถิด หากคับแค้น หน้าแดนคุก ระบายเถิดความทุกข์ เพียงแผ่วๆต่อแต่นี้ ไฟที่มอดตลอดแนว พอเห็นแวว ส่องไสว อีกไม่นาน เสียงขานรับดังแล้ว ล้วนแน่วแน่ อุปสรรค รังแก แค่เผินผ่าน หัวใจที่สั่งสม อุดมการณ์ จะจดจาน รอยบาท เป็นบทเรียน เรามาไกล เกินกลับไปนับหนึ่ง ประวัติศาสตร์ขาดครึ่ง ร่วมกันเขียน รอยตีนไหม้เปื้อนฝุ่น ที่หมุนเวียน จะต้องเปลี่ยนแปลงยุค ในยุคเรา ขอเสียงปรบมือให้กับ คุณอานนท์นำพาด้วยครับ
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้กับคุณชัยธวัชตุลาธนค่ะ แม่ มองให้เห็นความชนะมองให้เห็นความชนะของตัวเอง และเก็บเกี่ยวมันไว้ให้ได้ เราท้อได้ แต่เราไม่จำเป็นต้องหมดหวังไปเลยนะ สุดยอดจริงๆ แต่ว่าลำดับถัดไปค่ะเราจะเรียนเชิญวิทยากรทั้ง3ท่านเมื่อครู่นะคะที่ได้ขึ้นมา สปีชข้างบนเวทีนี้ออกมารับของที่ระลึกนะคะจากรุ่นพี่6ตุลาค่ะขอเรียนเชิญคุณประเวศเอมอมรค่ะขอเรียนเชิญคุณสิตานันท์สัตย์ศักดิ์สิทธิ์ค่ะขอเรียนเชิญคุณชัยธวัชตุลาธนค่ะเชิญค่ะ
มือสั่น
เชิญหน้าได้เลยค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้
เดี๋ยวเรียนเชิญทั้งสองท่านด้านหน้าเวทีนะคะ
รายงานสดอยู่ที่หอประชุม
แล้วก็ข
ศรีบูรพานะครับ
อเรียนเชิญคุณสุเทพสุริยะมงคลค่ะ
ขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับการติดตามรับชม
เป็น บุคคล 6 ตุลาที่จะมา
เดี๋ยวเราจะ
มอบของรางวัลให้กับวิทยากรทั้ง 3 ท่านในวันนี้
นะครับไลฟ์สดกันอีกครั้งหนึ่งตอนช่วงเวลา นะครับ16 นาฬิกาตอนที่ Walking Tour ครับ ช่วงนี้ขออนุญาต ประหยัดแบตเตอรี่เอาไว้ก่อนนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของงานในวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระจายข่าวสาร เป็นกำลังใจในการถ่ายทอดสด ให้กับสำนักข่าวราษฎรนะครับ ซึ่งเบื้องต้นในวันนี้นะครับ ก็มีกิจกรรมที่ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ทั้งวันนะฮะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณวิทยากรทั้งสามท่านและขอ
ขออนุญาต ลงไลฟ์สดนะครับเพื่อ เตรียมความพร้อมในส่วนของงาน Walking Tour ในช่วงเย็นนะครับ
เรียกได้ว่า
ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ
แต่ละคนที่ขึ้นมาพูดเนี่ยประเด็นหลากหลายมากเลยนะคะ และก็เป็นประเด็นที่